กันมันจบกันหรือเปล่าฉันจะเป็นไป ผมจะกดบาครั้งให้ดู แต่บาครั้ง นี่ไงบาครั้งไหมล่ะ บาครั้งไหมล่ะ <laughs> บาครั้งเลยไหมล่ะ
โอ้
ฝึกไปก็เท่านั้นแหละ ก็เลยพอจะจำได้ เซเว่นเซเว่นที่น้อย กูเล่น โอ้โหเรียงกันสวยเกินทีมกู เอาแบบเอาแบบเรียงเลยดิทีม
โอ้โห
เอ้ยเยอรมันถูกคนเดียวแต่หา
ไม่น่าย้ายเลย
อ้าวย้ายทำไมวะ
ถูก เวอร์มอนต์ดอนมิดพิก อ๋อ เนี่ยมันเขียนอยู่ กูเล่นแต่เชื่อ แล้วก็ออกมอนจริงอยู่ท็อป <gasps> โอ้ my
ใครเนี่ย
เปลี่ยนภาษายังไง
อืมงั้นก็มอง
ที่อะไร
เอา เครื่องรวนหมดแล้ว
อะไรบอก
แฮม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 ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
เฮ้อ
ช็อตนี้นะ ออร่านะออร่านะ ออร่านะ ออร่านะ อ่าถึงเวลาซูมสุด เซา เซาแคโรไลนา อืม คิดว่าใช่เลย อ่า มันเป็นถนนเส้นผ่าน เอ้า ไอ้เหี้ย
มึงใครเนี่ย
Later.
กันมันจบกันหรือเปล่าฉันจะเป็นไป ผมจะกดบาครั้งให้ดู บาครั้ง
Nope.
นี่ไงบาครั้งไว้ล่ะ จะบาครั้งไว้
<laughs>
บาครั้งเลยไหมล่ะ
ดูไม่ใช่ ยู เอส เลยอะ เหมือนนิวซีมากกว่า ออสเตรเลียเหรอฮะเนี่ยไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงไม่ได้ศึกษาเบต้ามาเลย จริงติ๊กมาทางขวาได้นะแต่ว่า ผมไม่ค่อยรู้อะนึกว่าเป็นนิวซีแลนด์เมื่อกี้
Nope. Nice.
เหลือสี่แล้วเหรอ เชื่อคุณเคนเชื่อคุณเคนแกแกเซียนแกเซียน คุณเคนตอบผมก็ตอบอะ อ่า โอเค ผมเชื่อคุณเคนเชื่อคุณเคน
ใจนะ เอาวิธีว่าวิจัย โคตรชิวอะทีมผมอะปิงอย่างเดียวอะ
อันนี้อิสราเอลเหรอ แถวเนี้ย
แมงดาวปกติเจ
แถวเนี้ย อ๋อคุณเคนตอบ ยู เอ อี ว่ะ
Nope.
ชีวะเจ็กไม้ มันมีเย
แต่ดูทรงมันออกมาทางบนบนแบบล่างๆได้บนบนได้ล่างๆได้
มีเย เดวดี
อ้าว ยู เอ อี ว่ะ โอเคเพื่อนยังใกล้อยู่ เฮ้ยเป็นท็อป ญี่ปุ่น อันนี้น่าคิดเยอะเลยญี่ปุ่น
โอโนเวงโอโนเวง
ญี่ปุ่นแต่ใต้ ใต้นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เวง โอโนเวง
ญี่ปุ่นใต้นี่ ผมตอบใต้นี้นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย Welcome here
ประเทศนี้อย่าเชื่อใจผมนะผมมั่ว
เออลงที
นี่ไงเห็นไหม ใครมันจะไปฝึกว่าประเทศเชีย ขอวิจารณ์ทุกครั้งที่ที่
โอเคครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Yozankide ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ